สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพอกับดอลลาร์มื้อนี้ตอนเช้าของวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง มือเลขออกครับพี่น้องเนาะนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางนะครับ ผมเขามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ฝากไว้นำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะมีตัวเลขแนวทางหลายมองหลายบอลหลายสำนัก เอามาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้พิจารณานะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะครับสแกน คิว อาร์ Code เขากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จะมีแนวทางลาวกับฮานอย แชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับผมลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์ วันพุธวันศุกร์ส่วนฮานอยก็จะมีทุกวันนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้เลยฟรีนะครับ คลิปนี้นะครับดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มือนี้ละพี่น้องกสิหูผลแล้วสี่คู่มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยนะครับเจแดงเด็กโรน่านำส่งมาให้นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งไปน้ำกันเลยไม่ต้องเสียเวลากระโดดพี่น้องนะครับ ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม อาจารย์ต้อยนะครับ เอฟ ซี ที่กำลังรอคอยนะครับ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะได้รับชมแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สี่คู่มหัศจรรย์ นะครับ เพิ่นจะให้มาแบบนี้พี่น้องนะครับสี่ตัว มีหกมีสามมีสองแล้วก็มีเจ็ด นะครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับผม สี่คู่ก็มี หก เจ็ดนะครับ หกสาม เจ็ดสอง สอง สามนะครับ แต่ถ้าผู้ใดบ่มักสี่คู่นี่นะครับพี่น้อง เอาในนี่ไปวิ่งกันเลยนะครับผม ไปจับคู่ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นเลขที่มาด้วยกันนะครับส่วนชุดล่างนะครับก็ได้ปล่อยไปแล้วพี่น้องนะครับ ชุดล่างปล่อยไปแล้ว เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะได้ติดตามรับชมแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับผม ตามนี้เลยนะครับดอลลาร์ก็บ่อยากให้เสียเวลากันโดนนะครับเพื่อจะได้ไปหาจับหาจองกันไว้นะครับผมสี่คู่มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยงวดวันที่ลืมเขียนวันที่ วันนี้นะครับ สิบหก เดือนสามหกแปด นะครับ แคปหน้าจอตามนี้เลยพี่น้องนะครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะครับผมขอบพระคุณทางช่องเจแดงนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์ต้อยนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆนะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลขอให้ทุกท่านโชคดีในมื้อนี้เด้อพี่น้องนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ผู้ทุกคนถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำแต่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปติดตามรับชมได้ทางช่องเจแดงคนเดิมนะครับ ผมจะมีรายละเอียดหลายกว่าดอลลาร์นะครับว่าดอลลาร์ได้เพียงตัวเลขข้างๆเท่านั้นมาบอกมาเล่ามาบอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังนะพี่น้องเนาะนะครับเอาแคปหน้าจอตามนี้เลยนะครับ ผมแล้วพบได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ